สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ มื้อนี้น้องยูก็ได้ถุงกล้วยคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาทำคอนเทนต์ ในหนึ่งวันบักจ่อยกินอะไรบ้างนะคะ สิว เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเนาะบักจ่อยตอนนี้ พี่น้องได้ยินเสียงมันบ่ ตอนนี้น้องยูบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะคะบ่ทันได้ให้มันกินหยังเลย ไปเบิ่งนะคะ มันฮ้องเอิ้นกินเป็นเป็นเด้อพี่น้องพาไปเบิ่งค่ะ ระหว่างทางเดินไปนะคะ ถุงกล้วย เราสิจอบเบิ่งบักจ่อย ดูหน้าแม่มัน ดูแม่มัน ดูมัน มันจ้องมาทางนี้แล้วทุกคน จอย จอย หิวแล้วเหรอ หิวยัง หิวยัง ถ้าหิวให้ร้องหนึ่งครั้ง <laughs> โอ้ยหนาคือดำแท้ ไม่ใช่จ่อยแล้วครับ กลายเป็นขวัญฟ้าหน้าดำ ฮ้องกินเป็นดอก มาจับกล่องสิท้ายตอนฮ้องอ่ะนะ บ่มีการฮ้องเฮ้ย จะกินอะไรก่อน อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะว่า ในหนึ่งมื้อเนี่ย บักจ่อยได้กินอิหยังแน่นะคะ ปงปอง <laughs> เสียงหน้าตาเสียงหน้าตา หิวแล้วลูก หิวแล้ว หิวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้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  กัดอยู่อีกแล้ว นี่แหละพี่น้อง ในหนึ่งมื้อนะคะก็ต้องมีกล้วยนี่ล่ะ กินกล้วยเสาแรงทุกโตนะคะก็จะมีให้บักจอยก่อนให้บักจอยหลายกว่าหมู แม่มันกินได้หน่อยๆนะ เอาอีกพี่แม่เถอะลูก กินทุกคน อืม นี่มดสวนก็กินมดสวนแล้วเนาะ
อันนี้เป็นเมนูแรกนะครับ คือกล้วย หมดแล้วป้าแหวนหมดแล้วลูกหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเมนูต่อไปนะคะ อ้าวเหลือสองหน่วยเอาจ้ะ รักกิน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  รัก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 กินรักกิน อย่าไม่หวานอุ้ยโลกปุ๋งบุญเนาะ อืม เอา อืม อันนี้ก็กล้วยนะครับผม นอกจากกินกล้วยเราก็จะให้ข้าวโพดนะครับ เอาซ้ำนี้ก่อนกินอะไรเนี่ย เพราะงวดห้าถือว่าท่านในหายหัวอาหารนะคะ ช่วงนี้จะงดหัวอาหารไปก่อน เดี๋ยวลูกตัวใหญ่ดูขอดยากนะคะ ป้าใจ ใจลูก อ่ะใจแม่เวลาเข้าคอกแล้ว ไปเข้าคอก ไปเข้าคอกลูก ไปเข้าคอก เออ ใจเข้าคอกไป เข้าไปลูกโอ้โห
เชื่อฟังมากครับ
เชื่อฟังมากเลยอ่ะ มองเห็น อันนี้หรอ ไหมอ่ะเดี๋ยวเททับไปเลย ถ่ายให้หน่อย ถ่ายอยู่ไหม ถ่ายไปเลยนะ มาเบลล่า เบล ได้ เอาแล้วจะมากินนี่ได้จังใด เข้าไป เข้าไปนู่น โอ้ยไม่สู จอยสิปิดของไหมลูก ขอไปในของไป ไป เชื่อฟังมากเลย โคตรจะเชื่อฟังเลย ไอ้จอย นี่แล้ว ได้
กล้วยล่อทำท่าถือขวดกล้วยนะ
ใจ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  เวลาเวลาใจใจใจ ใจมานี่ใจ พี่ปิดให้หน่อย ใจ เย้ที่สุด นี่ก็คืออาหารอีกอย่างหนึ่งของจอยนะคะ คือข้าวโพดหมักเฮาสิให้ตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แม่กับลูกก็สิแย่งกันกิน แล้วก็สิมีนี่ค่ะ มีเฟียงเด้อค่ะเด้อ เฮาสิเอาไว้ใส่ใส่ไว้ห้างหญ้าตลอดเลยนะคะ เอาไว้ถ้าให้งัวกินนะคะ หลังจากกินข้าวโพดเสร็จเฮาก็ใส่หัวอาหารแล้วก็ตามด้วยหญ้าสดนะคะ สำหรับหัวอาหารนะคะน้องยูก็สิโรยไว้เนี่ยค่ะ โรยไว้ข้างหน้าข้าวโพดแบบนี้นะคะน้องก็สิค่อยๆเล็มกินของบักจ้อยคือกันค่ะ ผสมกันกับข้าวโพดเลยค่ะ อร่อยไหมลูก นี่อร่อยไหมขวัญฟ้าหน้าดำของแม่ อร่อยไหมลูก กินหน้าฟินเชียว หน้าฟินเลยเหรอ <laughs> นี่ก็เป็นหญ้านะคะ เราก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหล่อมาตัดค่ะพี่น้อง กระบวนการเกี่ยวนั่นบ่ต้องเบิ่งดอกค่ะ กระบวนการตัดก็บ่ต้องเบิ่งค่ะ เพราะน้องอยู่บ่ได้เฮ็ดเองนะคะ มีหน้าที่เอาไปให้อย่างเดียวนะคะ โห อร่อยไหมลูก สุดท้ายคือกินหญ้านะครับทุกคน กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับผม คำมับเลย เวลากินเยอะๆนะเบบีจะได้แข็งแรง เดี๋ยวหยาไปให้ผงหุ่นก่อนนะคะปงปงได้กินแล้วนะครับ กินเยอะๆนะเบบีจะได้แข็งแรง อีกสองเดือนค่ะพี่น้องคะสิได้เห็นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะคะ ต้องสวยแน่ๆ เฮาสิมาลุ้นกันนะคะว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย ติ้ง สำหรับมื้อนี้น้องยูก็ไว้ซ้ำนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากน้องยูนำนะคะ บ๊ายบายค่ะ